การทำงานตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ในแต่ละวันของอาจารย์หม่า พบเจอทั้งกรณียากง่ายแตกต่างกันไป ด้วยต้นทุนดวงชะตาของแต่ละคน ด้วยชัยภูมิในพื้นที่ โครงสร้างเคหสถานแต่ละแห่งก็มีความแตกต่าง อย่างไรแล้วอาจารย์หม่าถือเป็นวาสนาที่ได้พบกันและหวังตั้งใจช่วยให้ลูกศิษย์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยฮวงจุ้ย ขอขอบคุณเจ้าบ้านวันนี้ที่ให้บันทึกรายการเป็นวิทยาทาน
ไม่นั่นไม่ได้ติด
ลูกแก้ว
แก้ว
ครับ ที่สปริงเกิล
ติดลูกแก้ว อยู่มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
1 ปี 6 เดือนครับ
1 ปี 6 เดือน
ใช่ครับ
เปิดประตูสวรรค์วันที่1 ตุลา 63
ดัง
นี่อะไรเนี่ย
ไอ้ที่ว่าอะไรเสน่ห์อะไร
เสน่ห์อ๋อ
เหมือนเมื่อก่อนไปวางที่ร้านแล้วฝุ่นมันเยอะ <laughs> มาวางนี่
ไม่ต้องเปิดนี่
เปิดแล้ว
ไม่ต้องเปิดปิดได้
อ๋อปิดได้ ผมบอกให้กลิ่นไอ้เนี่ย <laughs> น้ำมันจันทร์
อ๋อ
เสร็จแล้ว
ครับผม
เช็ดประตูหออีกรอบ
ตามอยู่ตัวเดี๋ยวต้องมีอะไรทำ
ฮวงจุ้ยไม่ drop หรอก แต่เราก็ต้องปรับแก้มันยังมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำไง
ครับ
ฉายเซินมีแล้วนะ
มีแล้วครับ
มีซ้ายขวา
อาสุริยันจันทราครับ
สุริยันจันทรา แล้วก็กระจก เฮ้ยทำไมไม่มีกระจก
กระจก
กระจกมงตรีเหรอคะ
เออ
แต่ถ้าเขาไม่ได้บอกเรื่องอันนี้พื้นฐานเราไม่ได้ให้ ถ้าเขาไม่ได้ขอเรื่องบริวาร
ทำตัว17เลย
17ทำแล้วนะคะ
ของดนตรี
กล่องดนตรีทำ
เขามีแล้วนี่ไงค่ะ
ครับ
เราติดตาม
เปิดทุกวันป่ะ
เสียงเพราะด้วย
ก็กลับมาก็เปิดเพราะมันต้องเราหมุน
ทุกเช้า
ติดตามรายการอยู่
ครับใช่ใช่ก็เห็นแบบนี้อยู่
สองตำแหน่งนะ
ครับหนึ่งหนึ่งกับเจ็ด
หนึ่งเหนือกับตะวันตก
ครับเหนือ
ตอนตก
ยังไม่มีดอกไม้แดงม่วงขาว
ดอกไม้แดง
ดอกไม้แดงกับดอกไม้ม่วงขาว ม่วงขาวเสือใช่ไหม
ครับ
แดงมังกร
ค่ะ
อย่าใช้ของปลอมนะ
ครับ
ของจริงช่างแต่กัน
เออแล้วดอกกล้วยไม้พี่มีป่ะ
กล้วยไม้พอดีดอกพอดอกมันหมดผมก็เลยไปเก็บ
SE อ่ะ
เฮ้ยไม่ได้วางตรงหน้าเตียง
พรมหน้าปลายเตียง
เมืองไม่มี
ที่ซื้อพรมผืนหนึ่งวางเข้าหน้าปลายเตียง
พรมแดง
ผมแดง
แล้วเรียกพลังเข้า
แม่ก็168เลย
ครับ
168ดีกว่า
แรงกว่า
นะนี่ก็ถ้ามี168เดี๋ยวก็มาวาง
อ้อประเดี๋ยวจะให้ลากไฟมาที่เตียงด้วยเพราะเตียงมันเข้ามุมเกินไป
ครับได้ ครับ
แต่ว่ามันจำเป็นมันไม่มีเพราะตำแหน่งนี้มันเป็น39ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนั่นอยู่
39 ได้เลย
แล้วผมจะทำแสกีได้อย่างต้อง นอนตรงนี้ต่อได้เลย
ไโอ้ย
จริงๆถ้าทำใจกีถ้าอย่างเราย้ายเขาออกมาข้าง
ถ้
มา
นอกเลยนะคะอาจารย์
อยู่เหนือมันวิ่ง 689
าทำก็ทำ
ถ้าทำย้ายออก
จะย้ายเลยเหรอ
ไม่รู้แต่ว่าแต่ที่มันน้อยเหมือนกันเพราะ
NW
เออ
กลัวที่มันน้อย
งั้นมานอนนะ
ตรงนั้นนอนเต็มเต็ม
เป็นมุมคลังทรัพย์
ก็เดี๋ยว ลากไฟก็โอเค
หน้าไฟ
มีอีกทางเดียวคือ
NW N
นอนที่258ไปเลย
ตรงกลางเลย
ไม่กี่
โอ
อันไหน้แรงกว่ากัน
มันจะเป็น 2589
อันนี้แรงมาก
ที่นี่
ยิ่งแรงกันชอบ
ชอบของแรงแต่อาจจะขวางทางนิดนึง
ไม่ก็
มันใจอยู่คนเดียวบางทีไม่
เนี่ยครับเอาไว้นี่ได้เลย
อย่างนี้เลยเนี่ย
ตั้งรับ
อ๋อ
ตั้งรับไปเลย
อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะ เจ๊งกว่าเดิม
ครับ
รับเลย
รับเลย
เดี๋ยวจะทำแต่กี่ให้อย่างมาครับ
ตอนนี้อยู่ที่หัว
อ๋อไว้หัวเตียง
ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่จุด
ค่ะ
อยู่ในโซน
อยู่ในโซน
เฮ้ย2589เลย
ครับ
โว้
ครับมีเก้าเบิ้ลเนี่ย
เพราะจริงก็ได้เป็น9698อยู่แล้ว
ได้ด้วย
ครับ
พอทำแพ้หยางปั๊บได้689
จบที่นั้น
689นอน7เลยไหม
6 7
อย่าเลย
8 9
ที่มันน้อยนะ
ว้าวก็ได้นะ
เจ็บมันติดก็จะติดหมดเลย
ของเนี่ย
คือเอางี้258มั่นคง6789รวย
มารวย
เอารวย
<laughs> ไม่คือมั่นคงด้วยรวยด้วยแต่ว่า6789นี่เน้นแบบรวยรวยพุ่งๆอ่ะ
เอาลงพุ่งก่อนครับ
เลขมันเรียงกันไง6 7 8 9
ตกลงมีที่ว่างไหม
มีแล้วครับ
พยายามหา
อาจจะต้องย้ายกุฏิ มันจะไม่มีตั้งเคส
แต่มันไม่มีที่ตั้งแค่ W
ก็
ต้องยกขึ้น
ต้องยกขึ้น
ก็เท่ากับถ้าเกิดพี่จะนอน W พี่ต้องทำชั้น
เฮ้ยแต่ W กว้างมาก
นะ
กว้างมากจากไทจีถึงนู่นเลย เห็นปะ
ใช่
อืม ก็ลองทำสติ๊กเกอร์แปะ
คือเนี่ยมันกลับตาลปัตรเลยนะปกติเนี่ยคนหมายเลข9เนี่ย เข้า7นี่ไปบรรลัยกันเลยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่า
เลขมันเรียงกัน
พอมี
แต่กี่
แสกีแพ้หยางนี่นะ
พอฟังแล้วผมได้ตัดสินใจทำแพะอย่าง
มัน 6789เลยเนี่ยหรือไม่ก็258
เอารวยกัน
เอารวยก่อนไม่เอามั่นคงยิ่งใหญ่
รวยแล้วเดี๋ยวมั่นคงกัน
เฮ้ยมันพูดที่ไหน
พี่เขาไอเดีย
ตกลงเอารวยก่อนนะ
ครับแต่ผมว่ากลัวเรื่องเกณฑ์นี่คงไม่มีปัญหา
อ่ะ ไม่มี
อาจารย์ครับสมมุติถ้าเกิดว่าเขาอาจจะไม่ได้นอนชิดผนังแต่ ห่างมาสักหน่อยก็ได้ใช่ไหม
ก็ให้มันอยู่
มันจะเป็นแบนแล้วลง
อยู่ในโซนนิ่งของ W อยู่
อ่า
มันก็จะ
ก็ได้คือเพชรก็แบบขยับให้โต๊ะมันเล็กลงก็แล้วกัน
เหมือนกัน
อืม
จะได้ไม่ต้องไปย้ายเคล็ด
อืม
ครับ
อืม
เอา NW ด้วยเหรอ
มันไม่ได้ครับแต่นี่ขนาดเตียง
มันจะกินเนี่ย
มันจะ โอ้ถ้าเอา W3 อย่างเดียวก็มันก็ล้ำไปเยอะนะ
อืมแต่ถ้า258นี่ได้ยาวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ 258
ใช่
258
ได้ทั้งคืน
258 โอเค
ได้ง่ายเลยครับ
258ก็สบาย
ทับไปเลย
จะต้องเป็นสอง
ทับไปเลย
ต้องได้258
เออ258ได้ดีกว่าเพราะ
อ้าว
W ถ้าพื้นที่จะน้อย
ได้ 258
มันจัดยากแต่บ้านมันจะยากมาก
เพราะห้องเรามันแคบ มันเป็นซองยาง
เฮ้ยอันนี้ไม่ค่อยจะโอเคว่ะ
ไม่หนักกว่านี้นะครับ
ม่านนะครับ
อืม
เปลี่ยนเป็นม่านมุก
มันเป็นม่านมุกอันนี้มันม่านผู้ป่วย
ใช่เป็นมุกหรือคริสตัลดีกว่า
เพราะอ๋อ
ใช่เหมือนม่านโรงพยาบาล
อันนี้มันบ้านโรงพยาบาล
อาจารย์พูดดูอ๋ออ๋อ
เฮ้ยเคย มีหลายบ้านแล้วสมัยก่อนน่ะ
เคยพูด เรื่องเนี้ยเออ
ที่เขาทำอย่างเงี้ย แล้วเราอาจารย์ไม่ให้อะ
คือเวลามันโดนลมมันจะพลิ้วไปพลิ้วมาด้วย
ด้วยแล้วใช้รางอย่างนี้ไม่ได้
เป็นสีขาว
ครับ แต่ถ้าเป็นม่านมุกใช้รางนี้เดิมได้ไหมหรือว่า
เฮ้ยม่านมุกแค่
เออ
เอาแค่แนวนี้พอดีพอแล้ว
แผงตรงเฉยๆ
อ๋อหมายถึงใช้
ตรงๆเฉยๆเลยกั้นระหว่างเนี่ยแค่ประตูเท่านั้นเอง
ครับ
ไม่ต้องลูดไปลูดมาเราใช้แหวกเอาไง
แหวกตรงกลางได้ไม่ต้องเดินอ้อม
นี
ใช้ฉาก่
หมายเลข9นี่พอข้ามยุคนี่ได้กำลังจาก9เวลาควบคุมแล้วนะ แล้วเลือกที่นอนให้ถูกนะอันนี้ก็จะเป็นเนี่ย เบิ้ลขึ้นไปโดยไม่มีผลลบนะ ถ้าเมื่อวานฟังอ่ะถ้าเมื่อวานฟังไม่รู้ เต็มที่เปล่าไม่รู้ ตะวันออก กับตะวันตกอ่ะ โอ้มันยุ่งมากเลย
อืม
เปลี่ยนแบบ
แล้ว
อ๋อที่เมื่อเช้าเปิด
ใช่
ครับ
มันเป็นการเปลี่ยนเลยแล้วเปลี่ยนอันเนี้ย เปลี่ยนอันนี้ยังไม่มันก็ ร้ายนะถือว่าร้ายมากนะแต่พอเข้าสู่ยุคหนึ่ง
ครับ
ร้ายหนักเข้าไปอีก
เหรอฮะ มันนึกว่ามันจะดีขึ้น
ไม่ใช่มันเป็นการเปลี่ยนระหว่างยุคล่างกับยุคบน
อ๋อ
อ๋ออยู่นะอยู่
คือหยวนเปลี่ยนหยวนเลย
เออ ยุคใหญ่
อ๋อเหมือนถึงวน
มันยุคใหญ่
เออ
รอบใหญ่
สามยุค
จากเก้าลงมาหนึ่ง
เข้าใจ
ยุคต้นเปลี่ยน
เนี่ยพวกนี้มีผลหมดเลยถ้าไม่ถึงเวลาเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันแรงแค่ไหนเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนการหมุน
กลางยุคต้น
ตำแหน่งของ
อืมตาราง
พลังจักรวาลหมดเลย
คือที่ถึงนึกเรื่องหยวนเพราะว่านึกว่ามันต่อกัน แต่ว่ามันก็ใช่อาจารย์ที่อาจารย์บอกเอ๊ะมันเป็นท่อน
ไม่ใช่มันคนละ
ยุคต้นยุคกลางยุคปลาย
มันเป็นอีกท่อนหนึ่ง
เออ ไม่อีกทฤษฎีหนึ่งอ่ะ อีกกฎหนึ่งอ่ะก็คือมันมีแค่ บนกับล่างเฉยๆมันไม่ได้เป็นสามยุคย่อยสามยุคย่อยที่ก็สามยุคก็อย่างหนึ่งแต่ว่ามันมียุคบนกับยุคล่างเฉยๆเป็นทฤษฎีแรกเลยก่อนที่จะมีสาม มียุคต้นกลางปลาย นั่นน่ะ เนี่ยคือเหตุผลนะ
เริ่มที่ง่ายๆ
ก็แรงขนาด แผ่นดินจีนลุกเป็นไฟตอนนั้น
ตอนนั้นคือยุค
ตอนที่มันจะเปลี่ยนไปเป็นตะวันตก
เป็นหยวนใช่ไหมคะ อ่าใช่เพราะ
เปลี่ยนหยวน
ช่วงนั้นทั้งสงครามโลกครั้งที่สองสงครามฝิ่นแผ่นดิน
มันจะเปลี่ยนไปเป็นพลังตะวันตก เมื่อ80 ถึง100 ปี
อืม
เออ
รอยราชวงศ์ชิง
จากตรงนี้ให้แม่ผมมานอนเนี่ย ถ้าเกิดผมย้ายมาตรงนี้
ได้
มันเป็นให้แม่ผมนอน
ดีจะได้มีสุขภาพดี เพราะว่าเวลาที่เราทำแซกีแม่ได้รับไปด้วย
ครับ
แล้วก็ถ้าเข้ามาในพื้นที่ก็ยิ่งดีใหญ่ ตั้งไว้นั่นให้เขาเลยไอ้ สับปะรดเมื่อวาน
อ๋อช่ำๆแล้ว
อืม อ้าว
แค่
FC นะเนี่
ตอน
คุณจะเอายอดพุ่งไง
ย FC ตัว
รถไฟเว่ย
FC ตัวยง
เอ้ยคุณสังเกตนะวิชาอาจารย์เหมือนบ้าๆนะ อ่า แต่ว่ามันทำให้ไอ้ไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์
แต่ละ
เขาประสบความสำเร็จมาเนี่ย
ทาง มีแต่คนรวย
เออรวยทั้งนั้นเลย ครอบคลุมนั้นเปลี่ยน เออ มันต้องเป็นสองชั้นดิ เป็น นี่เปโตเหรอ
อันนี้เปิดโตค่ะ
เป็นพรมแดงอีกชั้นหนึ่ง แต่ว่าพรมแดงเนี่ย วางยาวอย่างนี้
วางขวางวางแนวตรง
เอาตรงเข้ามาอย่างนี้แต่ว่าตัวเนี้ย วางอย่างนี้เหมือนเดิมแต่ว่าวางทับเขา
ครับ
รูปตัวที
อืม
เอาวางทับนู่นไปเลย
พยายามเช็คให้ได้ไซส์เดียวกัน
ให้ไซส์เดียวนี่
อืม อย่าให้อะไรใหญ่กว่ากัน
อ๋อ
อันนี้ เขาเรียกว่าเล่นน้ำไฟรุ่งเรือง
อ๋อ น้ำมาทำไฟรุ่น
แต่ว่า มันจะต้อง
เท่ากัน
ไม่ไปโตมันต้องเป็นอันนี้ด้วย
อ่าฮะ
น้ำมากเกินไปใหญ่เกินไปก็ดับไฟ
ครับ
ไฟมากเกินไปน้ำก็แห้ง แต่ถ้าพอดีพอดี มันกลายเป็นพลัง อยู่ตรงสมดุลของน้ำไฟ อ่ะจบ